ครับก็สวัสดียามมื้อเช้ามื้อนี้ก็ มาเฮือนๆน้องสาวเด้นี่ เฮือนๆใหม่ กำลังจะแห่อยู่นี่กำลังจะแห่ เฮือน
ยางรอดบาดนี้ยางรอดได้เวลา
ยางออกมา เอา ไป
พร้อมสมัยอยู่นี้เนาะ
สบายอยู่
เขาเฮ็ดคักอยู่
ไปไว้ได้หรือหมออื่นอ่ะ
เอาเลยเดี๋ยวไปเลย
ไปไว้แน่
มาไม่ว่าเป็นที่พึ่งของเรา
ที่พึ่งของเรา
อโหธัมโมเมนาโถ
อโหธัมโมเมนาโถ
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
อโหสังโฆเมนาโถ
อโหสังโฆเมนาโถ คุณพระสงฆ์เจ้า
สังโฆเมนาโถ
อโหสังโฆเมนาโถ
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
อโหสังโฆอโหพุทโธเม
กำลังเวียน อ้อมบ้านใหม่เฮือนใหม่ ก่อนละเฮือนใหม่ก็เป็น ประเพณี วัฒนธรรมตะเก่า เฮือนใหม่
ถามแล้วถามแล้วบาท
จังมาวนเรื่องบ้านหาบกระดองข้างกระตา หาบสิ่งของมั่วมืดฟ้ามาแท้ตั้งแต่ไสเนาะนี่เนาะ
มาแต่พระของพระพุทธพระธรรมพูดแล้วมาแต่พระเล่า
หาตำราก่อน มาแต่เบี้ยงศรีลังกาพุ่นละ
เพียงศรีลังกา
หาตำราอยู่ เป็นยังบ่ตา
โอ้ย มาแต่เมืองมันเมืองคำพ้อง เมืองมั่งคั่งสมบูรณ์ดีใจคนที่บ่มีแล้วทุกคน ก็มาคนข้างนี้นี่การสู่คนใหม่ เพื่อมีความเลื่อมใสมาคำคุณให้ลูกเต้าเต้าอย่างความเย็น คงจำเป็นคนมาให้ แม่ได้บอกเกินขาดยาประหลาดหลักหลามาคุณคำคุณตัว
ขั้นที่มา เงื่อนให้เงื่อนสร้างพวกละลูก พวกเจ้าผู้ซอยแบงพวกเสียงแห้งอย่าเครียดแค้นขอน้ำเจ้าผู้เที่ยวจอด คอยขอบ้อนถามทวนในขบวนได้อย่างมาแน่หรือมันแม่พักเล่นหาได้บ่มีสันบ่
โอ้ยอันน่าเอ้ย มีหลายอันหลายแนวตอน ถ้าลูกหลานหาบอยู่คนมาพร้อมผู้ชมอันนั้นแล้ว
มีบ่นอกุ๊กเกิ้งผ่าซองเบิงดวงดาวพ่อออกมาไว้ได้อหยังมาแท้
โอ้ย ได้มาหมดถูกต้องแหลูกท้องมองลูกกลัวมีเพชรปิ่นปากหัว พอเอาตัวขโมยอยู่ใกล้สิพ่อได้จะบ่น้อ
เออขั้นหวังดีว่ามาให้มาหลายๆขอถามว่า มีบ่น้อมาแท้แล้วบ่น้อ
โอ้ยมาหวังดีรวมด้วยช่วยแสนได้เชียงซาเตรียมยิ่งชายข่อยขาหามาพร้อมบ่ขาดเกิน อันว่าเงินคำแก้วน้ำนิ่มเพชรน้ำเอก นี่แหลกแหลมมีดฟ้าคนมาแถวคู่ชูแนวนั่นแล้ว
เออ มีบ่น้อสร้างมาหมูหมาเป็ดไก่ข้างงัวควายพร้อมๆฝูงหมูแนวกินได้หยังมาแท้
โอ้ยแนวว่าใจประสงค์แล้ว มีแนวใดสิขนสงใจประสงค์มาอยู่ใกล้เอามาแนวดูคูแนวนั่นแล้ว อันว่าสร้างแล้วมาเป็ดไก่หมูหมาแนวของกินปูปลา ได้หาผลมาตอนคุณพระมาให้มหาชัยก็มาสู่ มาขออยู่ขอยังเปิดประตูปองให้ บันไดเจ้าอย่างยางขึ้นเมืองเด้
เออขั้นหวังดีว่ามาให้ มาหลายๆขอทำว่ามาเฮือนซ่านพวกหลานลูกบ่ให้ทุกข์อยากให้ขอเชิญได้ขอสู่เฮือนแล้ว
สาธุ
ได้หมดกว่ากูยางได้